โรคที่อาการคล้ายโรคซึมเศร้า แต่ไม่ใช่โรคซึมเศร้า ซึมเศร้า เบื่อหน่าย ไม่อยากทำอะไร น้ำหนักลดลงหรือเพิ่มขึ้น มีปัญหาการนอน อ่อนเพลีย เศร้าหมอง รู้สึกไร้ค่า ใจลอย แต่เอ๊ะ เราเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่านะ จริงๆ แล้วยังมีอีกหลายโรคที่มีอาการคล้ายกับโรคซึมเศร้า แต่ไม่ใช่โรคซึมเศร้า 1. ภาวะอารมณ์ซึมเศร้าจากการปรับตัวไม่ได้ ปรับตัวไม่ได้กับปัญหาต่างๆ อย่างเช่น ย้ายบ้าน ตกงาน เกษียณ ซึมเศร้าบ้างแต่ก็ไม่รุนแรง คำปลอบใจยังพอช่วยได้ เบื่ออาหารหรือนอนไม่หลับบ้างเป็นบางครั้ง อาการก็จะดีขึ้นเมื่อปรับตัวได้นั่นเอง 2. โรคไบโพลาร์ ผู้ป่วยจะมีอาการเหมือนโรคซึมเศร้าอยู่ช่วงหนึ่ง และบางช่วงก็อารมณ์ดี พูดมาก ขยัน เชื่อมั่นในตนเอง ใช้เงินเปลือง เรียกว่าระยะแมเนีย 3. โรควิตกกังวล ผู้ป่วยซึมเศร้า มักมีอาการวิตกกังวล ต่างกันที่โรควิตกกังวลจะหายใจไม่อิ่ม ใจสั่น สะดุ้ง ตกใจง่ายร่วมด้วย เบื่ออาหารบ้าง แต่ก็ไม่น้ำหนักลดลงมากเท่ากับผู้ป่วยโรคซึมเศร้า หากอาการเข้าข่ายรู้สึกไม่ไหว จัดการตัวเองไม่ได้ ปรึกษาจิตแพทย์ได้นะ